สวัสดีสมาชิกเพจหางานนะครับ มีงานมาอัปเดตครับ งานนี้โรงงานเดียวนะครับ ทั้งฝ่ายผลิตนะครับ รับฝ่ายผลิต รับแม่บ้านนะครับ รับพ่อบ้านแม่บ้านปกติ แล้วก็พ่อบ้านแม่บ้านที่พิการทางหูทางการได้ยินนะครับ รับ QC โรงงานเดียวครับ รับหลายแผนกเลยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมครับ ถ้าคุณดูอยู่ที่ YouTube ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ถ้าคุณดูอยู่ที่เพจ Facebook กดถูกใจเพจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูรายละเอียดของงานนี้ครับ บริษัทเดียวที่กล่าวถึงนะครับก็คือบริษัทซองซอนไฮเทคจำกัดครับ โรงงาน 2 เยื้องวัดเนินตองนะครับศรีราชาชลบุรี ถ้าคุณสนใจงานนี้ครับ รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต 10 อัตรานะครับ คุณสมบัติอายุ 21 ปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศนะครับ การศึกษาม.3 ม.6 ปวช ปวส ได้หมดเลยนะครับ ขอคนที่สามารถเดินทางมาทำงานเองได้ ขอคนที่สามารถเข้ากะและทำ OT ได้ครับ ขยันอดทน ยืนทำงานได้ มีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ ขอคนที่พร้อมเริ่มงานนะครับ สวัสดิการของฝ่ายผลิตครับ เป็นพนักงานประจำบริษัทไม่ผ่าน subcontract ครับ มีค่าอาหาร มีค่าเดินทาง มีเบี้ยขยัน มีค่ากะ มีโบนัสประจำปี มีประกันสังคม มีประกันอุบัติเหตุให้นะครับสำหรับแผนกนี้ฝ่ายผลิต 10 อัตราครับ รีบเลยนะครับ อันนี้คือเรารู้ก่อนเลยนะ ยังไม่ได้ไปลงรายละเอียดที่ไหนนะครับ คุณได้เห็นก่อนใครเลยนะฮะ รีบเลยนะ ถ้าคุณสนใจสมัครนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะลงเบอร์โทรให้นะฮะ ต่อไปครับก็คือ QC 2 อัตราครับ อายุ 21 ปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศเช่นกันนะครับ การศึกษาเหมือนกันครับ ก็คือม.3 ม.6 ปวช ปวส ได้ครับ ขอคนที่สามารถเดินทางทำงานเองได้นะครับ สามารถเข้ากะและทำ OT ได้ ใช้เครื่องมือวัดได้นะครับ มีประสบการณ์ QC จะพิจารณาเป็นพิเศษ ขอคนที่พร้อมเริ่มงานนะครับ สวัสดิการเหมือนกันครับ มีค่าอาหารนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นพนักงานบริษัทนะครับ ไม่ผ่าน subcontract มีค่าอาหาร มีค่าเดินทาง มีเบี้ยขยัน มีค่ากะ มีโบนัสประจำปี มีประกันสังคม มีประกันอุบัติเหตุนะครับสำหรับ QC นะ ต่อไปครับก็คือรับสมัครแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ 2 อัตรา ขอคนที่เป็นผู้พิการทางการได้ยินนะครับ ขอคนพิการทางการได้ยินนะครับ คุณสมบัติเพศชายหรือหญิงก็ได้ครับ อายุ 21 ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ มาทำงานเองได้ ทางบริษัทไม่มีรถรับส่งนะครับ มีบัตรประจำตัวผู้พิการ พร้อมเริ่มงานทันทีนะครับ อันนี้ก็คือ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยคือสามารถเป็น มาเป็นคู่ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะงานนี้นะฮะพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ย2 อัตรานะครับ แล้วก็พ่อบ้านแม่บ้านปกตินะครับมีถามเข้ามานะเมื่อวานผมประกาศงานนี้ไปแล้วก็มีถามเข้ามาว่าเอ๊ะรับเฉพาะผู้พิการหรือเปล่าคนปกติพ่อบ้านแม่บ้านปกติรับ1อัตรานะครับเพศชายหรือหญิงก็ได้อายุ21ปีขึ้นไปไม่จำกัดวุฒิการศึกษาไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ขอคนที่เดินทางมาทำงานเองได้เพราะว่าทางบริษัทไม่มีรถรับส่งขอคนที่พร้อมเริ่มงานนะครับสนใจทั้งหมดเลยนะครับกรอกใบสมัครได้ที่บริษัทซองซอนไฮเทคเยื้องกับวัดเนินตองหรือติดต่อฝ่ายบุคคลคุณอ้อมนะครับคุณฟิล์มขอบคุณคุณฟิล์มด้วยฮะคุณฟิล์มนำงานนี้มาบอกเรานะฮะขอบคุณผู้จัดการฝ่ายบุคคลนะครับคุณฟิล์ม033 004 460นะครับ033 004 460ทุกแผนกที่กล่าวไปนะครับก็สมัครได้รีบเลยนะครับรีบเลยเป็นโอกาสดีแล้วครับนานๆที่เราจะเจองานที่สมาชิกของเรารู้ก่อนนะครับคุณรู้ก่อนคนอื่นเลยดังนั้นงานทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยคุณมีโอกาสสมัครก่อนเลยนะทั้ง QC ทั้งฝ่ายผลิตนะครับรีบก็แล้วกันอย่าลืมครับกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันผมจะหางานมาเสิร์ฟมาส่งให้คุณอย่างต่อเนื่องแบบนี้ขอทุกคนได้งานนะครับสวัสดีครับ